กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุนครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องวิถีส่างคันโส่
อีกแล้วครับ
อีกเช่นเคยนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาลงเซลงซันครับ ติดตามทีมงานนะครับ ทีมงานส่างคันโส่ เพื่อจะไปหาสาหร่ายชนิดหนึ่งที่อยู่น้ำจืดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามนำกันก็แล้วกันนะครับ การหาเทานะครับ มื้อนี้เฮาจะมุดลงเลิกเติบหนึ่งนะครับ หน้ากากก็พร้อมสรรพ พร้อมมุดเลยนะครับ ใส่หน้ากากมื้อนี้ เฮาจะมุดลงเลิกเพื่อจะได้เทาที่มีคุณภาพ
นี่มันออก
เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางสำหรับเทานะครับพี่น้อง สวยงามครับ เขียวชอุ่ม <laughs> นี่คือเส้นเทาครับ เบิ่งชัดๆเลยพี่น้อง สาหร่ายน้ำจืดนะครับ เทานะครับ จะได้จ้า
โอ้ สุดยอด
โอ้โห น้ำนี่ก็อยู่เลิกเติบนะครับ เมตรเตินเด้อครับเด้อ เมตรเติน ถ้ากล้องลงน้ำได้ก็จะเอาลงไปดำน้ำให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ซื้อ มีเงินก่อน สิซื้อกล้องมุดน้ำได้ <laughs> กล้องโกโปรพุ้นละ อุปกรณ์ดำน้ำเฮามีหน้ากากนะครับ อันนี้เทาขึ้นมา
โอ้
เป็นไงจ๊ะ
เทาเยอะ เทาเยอะ
เทาเยอะ เป็นหมู่เลยบ่
เป็นหมู่เลย
เทานะครับ มาเป็นหมู่ เป็นกอบเป็นกำ
โอ้ย จะบอกคนเด้อว่าเฮามาเอาเทาอยู่นี่
เออ ค้างไว้หั่นก่อน เออ เออ
ดำน้ำลงไป 300 เมตร
พอดี พอดี
สวยงามฮะ สวยงาม อันนี้แหละครับ หน้าตาของเทา หน้าตาของเทา เส้นเทานะครับ ก็เป็นเส้นเขียวๆนะครับ เป็นสีเขียวๆ เป็นสาหร่าย สวยงามครับ สวยงาม นี่กำลังเฮ็ดกินแซ่บเลย อาจจะแก่ไปนิดนึงครับ แก่ไปนิดนึง แต่ก็บ่ถึงกับแก่แฮง กำลังเป็นบ่าวแก่ๆ <laughs> กำลังยำแซ่บ คันเปรียบเทียบกับคนก็สิคือคนเว้านี่ครับ กำลังแซ่บพอดีพอดีเลย <laughs> เทารุ่นนี้นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานการหาเทาเฮานะครับ แทนแทนแทนเป่า <laughs> หนึ่งถังสีพี่น้องเอ้ย เพิ่งเอาลวด นี่ครับเทาอันหนึ่งถังสีบ่พอครับยังมีถุงพลาสติกอีกครับถุงหนึ่ง เต็มอาญาเลยพี่น้อง
กูได้เหลาน้ำหวานมากิน
เกินไปเห็นนะหัวหน้าไปเพชรเอากินบัดเนี่ย เอาเลยครับนี่คือเครื่องปรุงนะครับเป็นผักเนาะหอมแดงผักทั่วผักยาวผักเขียคืน
เขือคืน
หัวจิงไข่
ใช่บักเขือคืน
ข่าแล้วก็
อีแพ้ว
ผักบัวไอ้บัวแบงนะครับ
หอมเด็ก
ผักคุณแพ้วนำ ผักสะแงะนำแม่นบ่
แมน
เอาใส่ผักสะแงะนำนะครับตอนนี้ที่มันกำลังฝากอยู่ข่าเฮาก็ต้องเอามาเผาเด้อพี่น้องเด้อข่าหัวจิงไข่ ต้องมาเผานะครับ
มันแม่นตัวห่อเต็ม
มันจังจะหอมนะฮะ นี่คือ
20 ดีกรี
ขาดบ่ได้ก็คือป่นนะครับ
คนไปหมอน
ป่น ต้องมีป่นเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ
บอกคุณน้ำเลยอย่าเอาปากมาปนใส่กลางมันไหล เห็นบ่
อันนี้คือเห็นอันนี้คือป่นนะครับผมตามป่นเฮาก็สิค้างให้มันเย็นนะครับจังสิเอามาปรุงกับเทานะครับ
เอาออกบ่
แล้วก็เอาผักปรุงกันเดี๋ยวมาปรุงที่ปรุงครับใส่พริกป่นลงไป
เอาเบียดเผ็ดมันบ่เผ็ด
เอากำลังดีเฮียหน่อยปุกๆ
พอละมั้ง
อีกซ้อน
อุ่นใจพี่น้องอุ่นใจ ผมอุ่นใจมื้อนี้ผมอุ่นใจ
กระใจโพ หัวโอก
บ่ลอยก็ลอยมื้อนี้ละบ่ลอยมือได้ดอกลอยมื้อนี้ละ
ใส่กันดู ใส่เข้าไปที่รถนั่น
มันนวดแล้วไว้น้ำปลาเดียก อย่าให้มันนวดเอากลางๆไว้จะคอยปรุงกันเลย
พอแล้วครับพอแล้วล่ะ
นวดซะนะ
โอ้ยแบบมันจะแซ่บแล้ว
ตอนนี้ก็จะทำการคนนะครับคนเทา คนและคนเทา เขาจะใส่ยังก่อนครูบา อาจารย์โอนะครับพานโอนะครับจะเป็นคนที่
ผู้บ่ามาแต่ไสอีก
จัดการ
เอา
เอาผักลงก่อนเป็นบ่
ใส่ผักนางอ่างหญ้านี่นะครับ
ผักมีเท่าไหร่เอาลงให้หมดนะครับที่ซอยไว้ อุ้ยแสบดิพอซีซะเป็นสมุนไพรนะครับสมุนไพรพื้นบ้านเท่านี้แหละ ต่างๆ สมุนไพรต่างๆบนพื้นบ้านของเรา มันเป็นสมุนไพรเป็นยาดีครับกินแล้วคึกคัก
อันนี้คือที่อันปรุงแล้วเนาะครับ
มาที่นี่ปน
เอาลงเลย
เอาลงเอาปนลงก่อนเนาะ ปนครับปนลง โอ้ย อย่าเอาโขกลงนี่ มันก็สิคนเบิ้งบาดนี่
บัดนี้ก็คนละคนครับบัด
คนเป็นคน <laughs> เขาสิเบิ้งว่า มันแข็งแห้งบ่ ถ้ามันบ่มีน้ำ
บ่ยังอยู่นี่
เขาก็จะเทน้ำปลาแดกเก่าใส่
โอ้มีด่างแง่เอา
เนาะ นี่น้ำป่นที่เฮาต้มป่นนะครับ เฮาจะเอาลงอีก เพราะว่ามันต้องมีได้น้ำซดน้ำนำน่ะนะ มันจั่งสิแซ่บหั้นนะ เออ อุ้ย ของแท้ละบาดนี่ จั่งเป็นตากินครับพี่น้อง จั่งสิ
นี่จะเป็นตากินบาดนี่
สุดยอดเลย เอามาเด้อพี่น้อง กินลาบเทานำกันครับ ครับผม นี่คือลาบเทาที่ปรุงสำเร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่รับประทานนะครับ พร้อมที่รับประทานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาฝากติดตามช่องนี้เด้อครับเด้อ วิถีส่างคันโส่นะครับ กับทีมงานส่างคันโส่ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับ ตามวิถีบ้านเฮาครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกินลาบเทาก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ